มันไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ได้มาฟรีๆแล้วก็มันไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ได้มาอย่างง่ายดาย
ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ Tell Me Why
พอดแคสต์ที่จะพาเราไปตอบคำถามชวนสงสัยในชีวิต ด้วยหลักเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม และความสุข พร้อมงานวิจัยที่น่าเชื่อถือ
ที่จะทำให้เราเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังพฤติกรรม การตัดสินใจ และความคิดต่างๆ
ซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจที่ดีขึ้นได้ เข้าใจตัวเองได้มากขึ้น และที่สำคัญเข้าใจคนอื่นๆในสังคมมากขึ้นด้วย
สวัสดีครับคุณเบียร์
สวัสดีครับคุณโสพล
สวัสดีครับผู้ฟังทุกคนครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Tell Me Why นะครับผมพอดแคสต์ที่จะพาเรา ไปเข้าใจนะครับพฤติกรรมแล้วก็นิสัยการตัดสินใจของเรานะครับทั้งตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้างด้วยนะครับวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับคุณเบียร์นะครับผมแล้วก็ผมนะครับวันนี้ที่จริงเป็นประเด็นที่ ผมอยากจะพูดมานานละแล้วก็เป็นประเด็นที่แบบผมว่าทุกคนน่าจะกำลังเผชิญกันอยู่ ในชีวิตประจำวันและ เราก็จะเห็นตามข่าวอยู่เสมอนะครับผมเรื่องของการถูกหลอกหรือว่าสิ่งที่เราเรียกว่าสแกมนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ได้แหละคือคำถามของเราเนาะก็คือว่าทำไม เราถึงถูกสแกมได้นะครับทำไมเราถึงตกเป็นเหยื่อของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์การถูกหลอกลวงหรือว่าการสแกมต่างๆแล้วก็เราทำยังไงเราถึงจะแบบหลีกเลี่ยงแล้วก็พยายามป้องกันนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ได้นะครับก็ ที่จริงพอดแคสต์นี้ถ้าสมมุติแบบใครอยากจะแชร์ให้คนที่รักหรือว่าคนที่เรารู้สึกว่าควรจะฟังก็สามารถที่จะแชร์ได้นะครับผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์ก็ก่อนที่จะเข้าเรื่องครับคือผมมีหลายๆข่าวนะครับที่ ไปเขียนมาแล้วก็ไปอ่านมาแล้วก็รู้สึกว่าเป็นประเด็นที่รู้สึกค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ในขณะเดียวกันก็น่ากังวลเป็นอย่างมากก็มีเรื่องหนึ่งครับคุณเบียร์ก็อันนี้เป็นเรื่องของคนไทยนะครับที่เป็นหญิงไทยที่ไปอยู่ที่ซานฟรานซิสโกนะครับลงใน Business Insider เนาะ คือเธอเป็นน่าจะเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็ไปอยู่ที่ซานฟรานเนี่ยประมาณ10ปีแล้วแล้วอยู่ๆครับก็เธอก็ได้สาย หนึ่งโทรมาบอกว่าเป็นกงสุลไทยบอกว่าเธอเนี่ยเขาเรียกว่าบัญชีของเธอที่ประเทศไทยอะไรเงี้ยครับไปโดนขโมยข้อมูลแล้วก็ถูกใช้เป็นส่วนหนึ่งของบัญชีม้าที่แบบว่ามีคนทำผิดกฎหมายแล้วโอนเงินเข้านู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับซึ่ง แน่นอนครับเธอก็ตอนแรกก็งงๆนิดนึงครับว่ามันทำไมมันถึงเกิดขึ้นเนาะแล้วก็กังวลนะครับเพราะว่าที่จริงแล้วอ่ะเธอเองอ่ะก็ถึงแม้ว่าจะมาอยู่ที่นี่10ปีแล้วเนี่ยก็ยังกลัวที่จะถูกส่งกลับประเทศเพราะว่าอุตส่าห์ย้ายประเทศมาที่ อเมริกาใช่ไหมเพื่อหาโอกาสในงานการทำงานซึ่งหน้าที่การงานก็ดีแล้วอะไรเงี้ยครับเธอก็เลยกังวลครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เหมือนคล้ายๆกับ pattern นะครับก็คือเหมือนคล้ายๆกับให้ add ไลน์นะครับผมแล้วก็คุยกันซึ่งเธอก็บอกว่าตอนที่เธอกลับมาไทยเมื่อ ครั้งล่าสุดที่กลับมาไทยเมื่อประมาณไม่กี่เดือนก่อนอะไรเงี้ยก็เวลาคุยกับติดต่อกับเขาเรียกว่าองค์กรของรัฐอะไรเงี้ยครับการคุยไลน์อะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติที่เธอทำซึ่งเธอก็เหมือนนะครับกับว่าการคุยไลน์กับกงสุลอะไรเงี้ยก็คง เหมือนกันอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนว่าเป็น scam ใช่ป่ะหลังจากนั้นก็เขาก็เข้าสู่กระบวนการนะครับก็คือเหมือนคล้ายๆกับเวลาคุยกันอะไรเงี้ยคนที่ปลอมตัวเป็นตำรวจอะไรเงี้ยก็บอกว่าอ่ะฉันจะมาช่วยคุณนะอะไรประมาณนี้ให้ ทำตามขั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้ใช่ไหมเพื่อพิสูจน์ตัวเองอารมณ์เหมือนคล้ายกับว่าให้รายงานตัวทุกๆ 3-4 ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับวันนึงประมาณ4ครั้ง ซึ่งในช่วงแรกครับประมาณเดือน2เดือนแรกเนี่ยอารมณ์เหมือนคล้ายกับว่าเขา พยายามบิว ความเชื่อก็คือคนที่เป็นเหยื่อครับคือผู้หญิงคนนี้ที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ย รู้สึกว่าอ่ะอย่างน้อยก็จะมีสแกมเมอร์ที่ปลอมเป็นตำรวจเนี่ยก็คอยช่วยเหลือคือแบบให้ความรู้แบบเรากำลังพยายามแก้ไขนู่นนี่ให้อยู่นะอะไรเงี้ยครับคือแบบคอยติดต่อคอยคุยกัน ซึ่งเป็นการสร้าง build trust คุณเบียร์เสร็จปุ๊บประมาณเกือบ2เดือนคุณเบียร์กว่าที่จะเป็นการโอนเงินให้มิจฉาชีพครั้งแรกคือเขา build trust นานมากนะ ค่อยๆ build ไปเรื่อยๆอ่ะทำนู่นทำนี่ให้ส่งเอกสารเขาก็ทำทำทำใช่ปะพอถึงวันนึงครับเขาก็บอกว่าเนี่ยพอดีเราต้องพิสูจน์เรื่องว่าบัญชีของคุณน่ะเป็นบัญชีที่ถูกต้อง แล้วก็มันก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญที่ฮ่องกง นะครับในการที่จะคอยพิสูจน์ตัวเลขการเงินอะไรประมาณนี้ในการเดินเรื่องของเขาเขาก็บอกว่าให้โอนเงินไปที่ธนาคารที่ฮ่องกง โอนเงินไปครั้งแรกประมาณ 80,000 กว่าเหรียญ 80,000 กว่าเหรียญก็ 200,000 กว่าบาทเขาก็บอกว่าอันนี้คือทั้งหมดที่เขามีแล้ว เขาบอกว่าโอเคก็โอนไปเสร็จปุ๊บเขาบอกโอเค ทางศาลตรวจสอบละ การเงินถือว่าโอเคครับปลอดภัยอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะเสร็จปุ๊บเขาก็มาอีกก็บอกว่าเนี่ยพอดีมันจะมีเรื่องค้ายาอะไรเงี้ยครับเข้ามาอีกก็จะสร้าง character ขึ้นมาใหม่พอสร้าง character ขึ้นมาใหม่เสร็จปุ๊บเนี่ยก็เหมือนคล้ายกับว่า คุณเนี่ยต้องมาขึ้นศาล ที่ประเทศไทยเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองพิสูจน์หลักฐานอะไรเงี้ยครับแล้วก็คุณก็จะได้เงินตรงนั้นคืน ซึ่งถ้าสมมติว่าคุณไม่สะดวกมาก็ให้คนอื่นไปแทนได้ แต่ว่าคุณก็ต้องระวังเวลาอารมณ์เหมือนคล้ายกับแบบอนุญาตให้มานะแต่ว่า คุณต้องรู้นะว่า ถ้าสมมติคุณมามันมีโอกาสที่จะเกิดความเสี่ยงกับชีวิตของคุณเหมือนคล้ายกับหลอกล่อครับคือแบบทำให้เขากลัวทำให้เหยื่อกลัวว่าเนี่ยมีคนเดินทางกลับมาเมืองไทยแล้วก็เสียชีวิตเพราะถูกแก๊งที่แบบทำร้ายร่างกายหรือว่าคนที่เอาบัญชีของคุณไปเนี่ยแบบรู้ว่าคุณจะมาขึ้นศาลเพื่อที่จะพาเขาเข้าคุกอะไรประมาณนี้ก็จะถูก ทำร้ายร่างกายแล้วก็อาจจะแบบเสียชีวิตได้เลยก็เหมือนคล้ายๆกับขู่ให้กลัวผู้หญิงคนนี้ครับก็เลยไม่อยากกลับมา แถมไม่พอไม่อยากให้ครอบครัวของตัวเองที่อยู่เมืองไทยอ่ะเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่ารู้สึกว่าไม่อยากให้ครอบครัวของตัวเองเนี่ยไปมีความอันตราย กลายเป็นว่าเขาก็เลยขอให้ตำรวจคนนั้นนะครับขึ้นศาลแทนได้ไหมอารมณ์ประมาณนี้นะแบบขอร้องให้ตำรวจคนนั้นนะขึ้นศาลแทนได้ไหมตำรวจก็อารมณ์เหมือนแค่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะทำให้อะไรประมาณนี้แต่ว่าคุณจะต้องส่งเงินนะโอนเงินค่า collateral fund ก็คือเหมือนคล้ายกับป้องกันนะครับเงินป้องกันว่าคุณจะไม่หนีไปไหนอะไรประมาณนี้มาให้อีก รวมทั้งหมดสรุปประมาณ10ล้านบาทไทยอ่ะ
อืม
10.5 ล้านทั้งหมดนะแล้วก็เงินตรงเนี้ยไม่ใช่เงินของเธอด้วยคือเธอไปหลอกครอบครัวเธอว่าเนี่ยพอดีเธอจะต่อปริญญาเอก แล้วก็ต้องการที่จะเอาเงินตรงเนี้ยมาใส่ในบัญชีเพื่อที่จะแสดงให้ มหาลัยดูว่าคุณมีเงินเพียงพอที่จะเรียนต่อ ก็คือไปหลอกครอบครัวแล้วก็ครอบครัวก็เหมือนคล้ายกับมันครอบครัวก็ไม่ได้มีเงินขนาดนั้นก็ไปยืมคนนั้นคนนี้มาคือยืมญาติเขามาเพื่อที่จะเอามาใส่ในบัญชีก่อนเพื่อที่จะ อารมณ์เหมือนคล้ายกับก็เชื่อลูกอะว่าลูกจะไปเรียนต่อปริญญาเอกเขาก็เลยแบบต้องเอาไปให้ไอ้มหาลัยดูอะไรปะนี้ว่ากันไปใช่ไหมพอได้เงินมาเสร็จปุ๊บเขาก็โอนให้มิจฉาชีพทั้งหมดทั้งมวลนะครับ3เดือนใช้เวลาทั้งหมด3เดือนกว่า โอนเงินไปประมาณ 3-4 ครั้งธนาคาร Bank of America ก็เตือนแล้วว่าเฮ้ยคุณเหมือนโดนสแกมอยู่นะ
อืม
แต่เขาก็ไม่เชื่อ เขาคิดว่าตัวเองกำลังปกป้องครอบครัวอยู่คือแบบไม่อยากให้ครอบครัว เป็นอันตรายแล้วก็กำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องก็คือเหมือนคล้ายกับว่ากำลังจะเคลียร์ชื่อให้ตัวเองอยู่แล้วก็มีคนคอยช่วยเนี่ยก็คือตำรวจใช่ปะสุดท้ายแล้วครับพอทุกอย่างโอนไปเสร็จปุ๊บเนาะ10 กว่าล้าน สุดท้ายครับตอนที่มันจบคือคนที่เป็นสแกมเมอร์เนี่ยก็บอกเขาว่าเนี่ย ถ้าสมมติทุกอย่างมันจบแล้วเนาะศาลเคลียร์เงินเรียบร้อยละคุณอะ มาเมืองไทยได้เลยนะครับเดี๋ยวขึ้นศาลเสร็จปุ๊บคุณจะได้เงินทุกบาทคืน หลังจากนั้นคุณที่เป็นเหยื่อครับก็ไปหาตั๋วเครื่องบินทำอะไรเพื่อเตรียมตัวกลับบ้านเพื่อที่จะไปเอาเงิน 10.5 ล้านคืนนี่แหละ แต่ว่าพอหาตั๋วหาอะไรเสร็จปุ๊บทักไปหาตำรวจว่าจะไปเจอกันที่ไหนนู่นนี่รายละเอียดตำรวจไม่ตอบรับคุณเหยื่อ ตำรวจที่เป็นสแกมไปละเรียบร้อย
อืม ครับ
ครับเงินตรงนั้นก็หายไปด้วยนะครับ
อืม
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงและผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ากลัวมากคือมันน่ากลัวตรงที่ว่าหนึ่ง มันไม่ใช่เป็นอารมณ์เหมือนคล้ายกับแบบหลอกเร็วๆแล้วก็ได้เงินเร็วๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นการ build trust ที่ ใช้ระยะเวลานานมากแล้วก็ค่อยๆให้โอนทีละนิดไม่ใช่แบบเป็นก้อนใหญ่ทีเดียวตูมอะไรเงี้ยคุณเบียร์แบบน่ากลัว เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เลยเป็นประเด็นที่เราอยากจะมาคุยกันครับว่าทำไมเนี่ยคนเรามันถึง ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพแล้วก็ถูกสแกมได้
คืออย่างที่ฟังคุณโสพลเล่าให้ฟังอะนะ คืออย่างแรกที่ผมแบบสังเกตได้คือว่ามันไม่ใช่ คือเรามักจะมีความเชื่อว่าคนที่ โดนสแกมเนี่ย จะต้องมีการศึกษาไม่สูงหรือจะต้องยังไงเดือดร้อนเงินจริงๆอะไรประมาณนั้นแต่ฟังดูมันไม่ใช่ใช่ไหมครับคือ
ไม่ใช่ครับ
มันจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้ คือถ้าเกิดเราดูในเชิงของพฤติกรรมศาสตร์หรือพฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยมันไม่ได้มีอคติทางความคิดหรือว่า cognitive bias อย่างใดอย่างเดียวที่ทำให้ คนเราตกเป็นเหยื่อนะครับ คือมันจะมีหลายอย่าง มันมาบวกกันเป็น combination เป็นอะไรที่ซับซ้อนพอสมควรไอ้อย่างแรกเลยนะคือในเชิงของพฤติกรรมศาสตร์หรือว่าเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมเนี่ยมันจะมีอย่างหนึ่งที่สำคัญคือว่า the messenger effect
อืม
messenger effect ก็คือว่าคนเราส่วนใหญ่ คือเราอาจจะไม่ได้ฟังข้อมูล ไม่ให้ความสำคัญกับข้อมูล มากเท่ากันกับ ใครเป็นคนให้ข้อมูลกับเราอยู่ นะครับ อันนี้คือหนึ่งคือ the messenger effect แล้วคนที่มี
อืม
authority ทั้งหลายเนี่ย นะถือว่าอย่างที่คุณโสพลแบบตำรวจบ้างหรือว่าศาลบ้าง คือมันจะมีพลังที่สามารถทำให้เราถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไป บอกเราเราอาจจะไม่ทำก็ได้ อันนี้คือเป็นคล้ายๆกับที่เป็นตัวอย่างที่คุณโสพลเล่าให้ฟัง อีกอย่างหนึ่งก็คือคล้ายๆกับว่าถ้า คนที่สมมติส่ง ไลน์มาเป็นคนที่เรารู้จัก มันก็จะมีความเชื่อถือหรือว่า trust จากตรงนั้นด้วย ซึ่งผมเชื่อว่า scam หลาย อย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจาก คนที่เรารู้จักคนที่เราเชื่อถือส่ง มาให้เราอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ตรงกันกับตัวอย่างที่คุณโสพลให้มาอันนี้ อันนี้คือหนึ่งคือ the messenger effect
อันนี้คือหนึ่งแบบ อือฮึ
นะครับ คือพวก scammer เนี่ยเข้าใจในตรงนี้ได้ดีเลยแต่ว่าเนี่ยคือถ้าเราจะทำให้ scam ใครสักคนหนึ่งนะ โอกาสเราจะเพิ่มมากขึ้น ถ้าเรามีคน ที่มี authority ที่เหมือนกับมีอำนาจในสิ่งที่เราอยากจะเขาเชื่อเนี่ยมาพูดนะครับ
อืม
อย่างที่สองก็คือในเชิงของ loss aversion นะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดสมมติใครที่ไม่เข้าใจว่า loss aversion คืออะไรคือว่าคนเราส่วนใหญ่เนี่ยเราจะ เกลียดการเสียมากกว่าชอบการได้ ความหมายง่ายๆ คือว่าในสมัยก่อน ของ scam ใหม่ๆเนี่ย มันจะเป็นแบบว่าอย่าง scam จากไนจีเรียอย่างเงี้ยก็บอกว่าคุณ ผมได้เงินแบบเป็น10 ล้านเหรียญแล้วอยากต้องการคนแชร์
อาๆอือฮึ
หรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะนะ มันก็จะมีคนตกเป็นเหยื่ออย่างนั้นบ้าง แต่ผมเชื่อว่าโอกาสที่คนจะตกเป็นเหยื่อเนี่ยมันจะสูงมากคือนั่นนี่ก็ scammer ก็รู้นะ ว่าถ้าเขาไม่ได้แบบ frame ให้เป็น gain แต่ frame ให้เป็น loss อย่างเช่นตัวอย่างของที่คุณโสภณเล่าให้ฟังในเรื่องนี้คือว่า ถ้าคุณมีโอกาสเสียนะ คุณมีโอกาสเสียเยอะมากเลย ถ้าเกิดคุณไม่ทำอะไรสักอย่างความกลัวเนี่ยคือ โดยเฉพาะความเสียที่มันค่อนข้างจะเป็น sure thing นะครับ sure thing ก็คือว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันสูง นะในเชิงของ prospect theory ของ Kahneman กับ Tversky เนี่ย เขาบอกว่าในเรื่องของที่มันมีโอกาสที่จะเสีย ค่อนข้างเยอะ คนเราจะ risk loving จะชอบเสี่ยงเพื่อที่จะไม่อยากให้มันเกิดการสูญเสียที่มันยิ่งใหญ่
อืม
ที่มันเป็น sure thing ได้ ในกรณีที่คุณสุภาเล่าให้ผมฟัง คือโอกาสที่จะเสียเนี่ยสูงมากๆ และเสียเยอะมากๆ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าสมมติว่าโอกาสที่จะเสียน้อยมากๆนะ แต่เสียเยอะมากเนี่ย คนอาจจะไม่ยอมอาจจะชั่งใจก่อนก็ได้ว่าเอ้ยนี่มันเป็น scammer หรือเปล่า แต่พอมันต้องเสียเยอะๆ แถมเสียแบบค่อนข้างจะชัวร์ๆเนี่ย โอ้โห คนแบบว่ามัน <laughs> ยังไงอ่ะมันจะ risk loving มากๆเอ้ย อาจจะเป็น scammer ก็ได้ แต่ถ้าเราไม่เชื่อเขานะ โอ้โห
อืม
โอกาสเสียมันชัวร์ มันเกือบ100% คนก็เลยโอกาสที่เขาจะยอม
อืม
ทำในสิ่งที่ scammer ต้องการให้เขาทำเนี่ย มันก็จะสูงมากขึ้น อคติที่ 3 คือ scarcity scarcity คือมันเป็นคล้ายๆกับว่าเราจะไปซื้อของอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วสมมุติว่าเราไปเห็นป้ายบอกว่าเหลือแค่10ชิ้นเองนะ โอ้โห โอกาสที่เราอยากจะซื้อของนั้นๆขึ้นมา เมื่อเทียบกันกับว่าถ้ามันมีเยอะ ใช่ไหมครับ มันจะเยอะมากกว่า ถูกไหมครับ เพราะเราเชื่อว่าเอ้ยถ้าเกิดเราไม่ทำในวันนี้นะโห
ครับ
เราจะเสียดายมากๆเลย เพราะของมันจะหมดตลาด
อือฮึ
มันก็คล้ายๆกันในตรงนี้ คือ อันนี้ก็อีก combination หนึ่งคือใช่ไหมครับ มี 1 authority
อือฮึ
2 มี loss 3 คือมี scarcity คือว่าถ้าคุณไม่ทำในภายใน 5 วันนี้
อืม
คุณจะต้องเสียแน่ๆ
อืม
โอ้โห มันไม่เหลือให้เขาเวลาที่เขาต้องคิดเลยสักอย่างหนึ่ง
ใช่ๆ
อันเนี้ยคือมันจะเป็น combination ใหญ่ๆพูดง่ายๆคือ combination ใหญ่ๆ 3 combination นี้นะครับ คือ messenger effect ใครมาคนพูดให้เราฟัง
อือฮึ
2 นะครับ คือมันเป็น lost frame หรือเปล่า ถ้า lost frame ก็โอกาสที่จะใช้ค่อนข้างเยอะ
อืม
3 มันเขาให้เวลาเราคิดมากน้อยขนาดไหน นะครับ
อืม
อีกอันนึงมีอันนึงคือ shame shame คือความอับอาย
อา
อ่ะเนี่ยคือถ้าเกิดมันมี shame เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ตรงที่ว่าถ้าเราได้ปุ๊บ แล้วเรารู้สึกว่ามันมี stigma คือว่าตราบาปที่เราไม่สามารถไปคุยกับคนอื่นได้ว่า เฮ้ย จริงหรือไม่จริง เนี่ยเราเจอเงี้ยจริงหรือไม่จริงนะครับ ถ้ามันเป็น shame มันไป trigger shame shame ปุ๊บ อย่างเงี้ย โอ้โห เรายิ่งจะเก็บไว้คนเดียว เราจะไม่แชร์ ถูกไหมครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็นพฤติกรรมที่เราไม่อยากจะคนอื่นรู้ หรือเป็นสิ่งที่แบบว่า อาจจะต้อง สูญเสีย เสียชื่อเสียง เสีย เงินเสียอะไรที่มันทำให้คนอื่นมาดูถูกเราด้วย มันอับอายด้วย เรายิ่งไม่ชอบแชร์
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ย scam มันจะคล้ายๆกันตรงที่มันจะเล่นจุดตรงเนี้ย นะ ผมก็ได้ประจำอีเมลส่งมา มันมีอะไรอะเหมือนกับว่าเรา search คอมพิวเตอร์ของคุณ เรามีแบบเฮ้ยมีข้อมูลอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะหมดคือมันเป็นเสี่ยงดวงไง
อืม
แล้วถ้าเกิดเราเนี่ยเราจะปลดปล่อย เราจะทำให้คุณอาย คุณไม่งั้นคุณต้องเสียเป็นบิตคอยน์เลยอะไรเงี้ย คือเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าเนี่ย คือ เป็นยุทธศาสตร์ของ
อืม
สแกมเมอร์ถ้าเกิดเราเห็นปุ๊บมันลงมันติ๊ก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 ปุ๊บเนี่ย ชัวร์โอกาสที่มัน scam เนี่ย เยอะมากๆ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นบอกว่าอีเมลที่เราจะได้หรือว่า Line Message ที่เราจะได้เนี่ย มันจะเป็น personalize สมมติว่า Dear คุณโสพล Dear คุณณัฐวุฒิ
อืม
Dear อะไรก็ตามนะครับ
อือฮึ
เพราะว่า พวกนี้คือมันมีพวก data leak ที่เขาสามารถเอา รู้ชื่อของเรา
อือฮึ
รู้อะไรของเรา คือมัน มันไม่จำเป็นว่าถ้าเขารู้ชื่อของเราแล้ว มันจะเป็นเรื่องจริงนะครับ
อืม
เนี่ยอันนี้สำคัญมากคือมันจะมี tick box <laughs> check box ว่า มันอยู่ในขั้น scam หรือเปล่า แล้วผมเชื่อว่าใน อย่างเช่นผมอยู่สิงคโปร์เนี่ยมันจะมีแคมเปญเยอะแยะมากเลยในการต่อสู้กับ scammer
อือฮึ
คือเราจะมีการ educate คนประชาชนว่าเนี่ยถ้ามันมีตรงนี้ตรงนี้นะให้เช็คตรงนี้ได้ให้คุณโทรเช็คกับรัฐบาล หรือโทรเช็คอะไรได้ คือจะมีแบบ official number
อือฮึ
แล้วเขาก็จะบอกแต่เวลาเนี้ยผมได้อีเมลที่รู้สึกว่าเออไม่แน่ใจ ในมหาลัยของผมจะมี IT guy
อืม
ก็เขียนไปถามว่า อันนี้ scam หรือเปล่า ผมก็บอกเออ scam ชัวร์อย่าไปคลิก อย่าไป
อ่าฮะ
ตอบ อย่าไปอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
ฮะ
ครับผม
เดี๋ยวผมเอาตัวเลขสถิติให้คุณเบียร์ที่น่าตกใจมากแล้วกันนะครับ <laughs> น่าตกใจมาก คือแค่เดือนเดียวนะ อันนี้คือตัวเลขเดือนเดียวจาก Thai Police Online เนาะ มีเดือนมิถุนายนปี 67 นะครับ ที่ล่าสุดก็คือปีนี้นะครับ มีคน report แจ้งความออนไลน์อยู่ที่ประมาณ 35,000 เรื่องนะครับ มูลค่าความเสียหายก็คืออันนี้คือเป็น โดน scam นะ มูลค่าความเสียหายอยู่ที่ประมาณ 3,500 ล้านบาท เฉลี่ยนะครับ ประมาณ 115 ล้านบาทต่อวัน แบบเยอะมาก แล้วก็ 5 อันดับแรกเนาะก็คือ ที่โดน scam หรือว่าโดนหลอกเนี่ยก็คือเรื่องของหลอกลวงซื้อขายสินค้าหรือบริการนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นขบวนการ อันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับหลอกซื้อแล้วก็ไม่ส่งของไปให้อะไรเงี้ยครับอ่ะสองก็คือแบบอ่ะหลอกให้โอนเงินเพื่อทำงานหารายได้พิเศษ อันนี้ก็เยอะมากนะครับ อันที่สามก็คือหลอกให้กู้เงิน อันที่สี่คือหลอกให้ลงทุนนะครับผมหลอกให้ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์อะไรได้ผลตอบแทน 30% ต่อวันอะไรเงี้ยว่ากันไป
อืม
อันสุดท้ายก็คือหลอกให้โอนเงินเพื่อรับรางวัลหรือวัตถุประสงค์อื่นครับ5อย่างเนี่ย มาแบบ เยอะมากๆ คือ ผมว่าถ้าสมมุติแบบ เราตกอยู่ใน category ไหนอะอะไรก็ตามที่เราอยากจะทำอยู่หรือว่ากำลังจะทำอะไรเงี้ยครับเอาเราจะหารายได้พิเศษ เราจะกู้เงิน หรือว่าเราจะลงทุน หรือว่าเราจะแบบอยากจะได้รางวัลอะไรสักอย่างที่มันได้ฟรีๆอะถ้ามันอยู่ใน category เหล่านี้ขอให้ assume ไว้ก่อนเลยว่า scam แน่นอน จริงๆนะคือผมรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรในโลกเนี้ยที่ได้มาฟรีๆแล้วก็มันไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ได้มาอย่างง่ายดายคือ
ใช่
ถึงแม้ว่าการลงทุนหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ผมรู้สึกว่าคนแน่นอนแหละเรา บอกไม่ได้หรอกคือเราอาจจะเห็นว่าอ่ะคุณ อยากจะคุณโลภเองคุณเลยแบบไปลงทุนอะไรเงี้ยคือเราพูดแบบนั้นไม่ได้นะเพราะว่าที่จริงแล้วอ่ะ เราไม่ได้อยู่ใน state of mind หรือว่าเราไม่ได้อยู่ในจุดที่เขาอยู่ณเวลานั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปอยู่ในการตัดสินใจของเขาได้ว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจอย่างนั้น แล้วก็มีอีกเรื่องนึงคุณเบียร์ที่ผมอยากจะเล่าให้คุณเบียร์ฟังแล้วก็มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็รู้สึกว่า น่ากังวลเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีครับผมคุณเบียร์ก็คือว่า มีผู้ชายคนหนึ่งอันนี้เป็นเพื่อนของ host No Stupid Question ด้วยนะเขาเล่าว่าเพื่อนของเขาเนี่ยเขาเป็นผู้ชายเนาะเขาบอกว่าวันนั้นตัวเขาเนี่ยออกมาจากบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกกับเมียอยู่ที่บ้านอะไรสักอย่างนึงนี่แหละแล้วทีนี้เนี่ย
อืม
เขาเนี่ยต้องขับรถไปบ้านญาติเพื่อที่จะไปเฝ้าเด็กๆซึ่งเป็นลูกของญาติของเขาเขาก็จะเป็นแนนนี่หลานๆของเขานั่นแหละระหว่างที่กำลังขับรถไปครับแล้วก็ตัวเองไม่ได้อยู่กับลูกกับเมียเนาะลูกกับเมียอยู่ที่อื่นอะไรเงี้ย ระหว่างที่ขับรถไปเขาได้รับสายโทรศัพท์อันนึงแล้วก็สายโทรศัพท์นี้บอกว่า ผมกำลังลักพาตัวลูกคุณอยู่ลูกคุณอยู่กับผม
อืม
ลูกคุณอยู่กับผม เขาก็บอกว่าเอ้ยไม่มีทางหรอกก็เพิ่งออกมาจากบ้านเมื่อกี้เองเลยประมาณนี้ครับประมาณนี้ใช่ป่ะก็กำลังจะไปเขาก็คิดอยู่อย่างนี้นะ พอ ระหว่างรับสายเขาโอ้ไม่มีทางหรอกสักพักนึง เขาได้ยินเสียงลูกสาวเขาอะคุณเบียร์
อืม
เขาได้ยินเสียงลูกสาวเขา โจรครับใช้ AI ในการไป capture เสียงลูกสาวเขาจากวิดีโอที่เขาโพสต์บนออนไลน์ คือวิดีโอต่างๆหรือว่าข้อมูลต่างๆที่เราไว้บนออนไลน์เนี่ย
โห
ไอ้โจรเหล่านี้ครับไป capture มา capture เสียงเหล่านี้มาแล้วก็มาฝึกตัว AI ให้พูดแค่บางคำอย่างเช่นแบบ daddy daddy help me อะไรเงี้ยครับซึ่งเป็นเสียงของลูกสาวเขาเลย
อืม
แล้วทีนี้เขาก็ตกใจละ อยู่ในอารามตกใจแล้วคุณเบียร์คือแบบมันทำตัวไม่ถูกอ่ะเฮ้ยแบบเฮ้ยจริงหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยครับแล้วก็เขาบอกว่าห้ามวางสายนะ โจรก็บอกห้ามวางสาย บอกใครไม่ได้ถ้าบอกเนี่ยผมจะ ฆ่าลูกคุณ เขาก็แบบตกใจเลยคือทีนี้ตกใจเลยคือแบบทำตัวไม่ถูกละคุณไปเอาเงินมาไปเบิกเงินมาจากธนาคาร ตรงนี้เลยไปเบิกเงินมาแล้วก็เสร็จปุ๊บไป wire transfer ที่ Western Union อะไรเงี้ยครับไป ส่งไปนอกประเทศ อารมณ์เหมือนคล้ายกับอ่ะก็คือไปเบิกเงินสดมาแล้วก็เอาเงินสดไม่รู้ว่าสักเท่าไหร่ประมาณแสนเหรียญหรือว่าอะไรประมาณนี้แหละสักก้อนหนึ่งอ่ะแล้วก็ไปโอนเงินให้ แล้วทีนี้ ใช้เวลานานมากนะครับคือแบบตั้งแต่เช้าอ่ะคือเขาไม่ยอมไอ้โจรไม่ยอมให้วางสายคือแบบต้องคุยอยู่ตลอดเวลาต้องถือสายอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเขาก็จะแบบไปโทรหา ไอ้ลูกของตัวเองหรือว่าโทรหาคนอื่นใช่ป่ะหรือว่าแจ้งตำรวจหรือว่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเขาไม่โจรไม่ให้ยอมวางถ้าวางเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณจะต้องเสียลูกสาวแน่นอน กลายเป็นว่าเขาโอนเงินไปเสร็จปุ๊บระหว่างนั้นนะครับครอบครัวของเขาอะพยายามติดต่อเขาตลอดทั้งวันเลย เบียร์
ติดต่อต่อไม่ได้
ติดต่อไม่ได้เพราะว่าเขาอยู่บนสายอยู่พยายามจะโทรหาเขาก็ไม่รับคือแบบตัดสายทิ้งตัดสายทิ้งตลอดเลย จนโอนเงินเสร็จปุ๊บ โจรวางสาย เขาถึงได้รับสายจากภรรยา คือแบบภรรยาไปแจ้งความครับแจ้งตำรวจว่าติดต่อสามีไม่ได้เกิดอะไรขึ้นตำรวจก็ไปดูกล้องวงจรปิดไปเห็นเขาเดินออกจากธนาคารด้วยท่าทีแบบลุกลี้ลุกลน แล้วก็ตำรวจก็บอกว่าเขาน่าจะโดน scam อะไรประมาณนี้ครับคือแบบก็ดูกล้องวงจรปิดแล้วประมาณนี้ก็น่าจะกำลังโดน
อืม
scam แล้วก็ทีนี้ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยกว่าเขาจะรู้ตัวว่าตัวเองโดนหลอกก็คือแบบหมดวันแล้วแล้วก็เสียเงินไปเรียบร้อยแล้วแล้วลูกของเขากับภรรยาของเขาก็คือไม่ได้มีอยู่ในจุดอันตรายหรือว่าอะไรไม่เคยโดนลักพาตัวหรือว่าอะไรเลยสักอย่างเลยนะครับนี่คือเป็นเคสที่แบบผมรู้สึกว่าแบบ
อืม
น่ากลัวเพราะว่ามันใช้เทคโนโลยีในการที่เอามาทำตรงนี้ด้วยเนาะก็
ใช่
ครับผม
ฟังดูน่ากลัวนะครับก็คงจะคล้ายๆที่ผมก็ที่จริงมันก็แบบทิกเหมือนกับตัวอย่างที่ผมบอกกับคุณโสพลนะว่าเรื่องที่
อืม
ร้ายๆ หรือที่เราต้อง ไม่อยากจะสูญเสียและต้องการต้องทำทันทีอย่างเงี้ยผมว่ามันจะต้องมีการ
อืม
เตรียม อย่างเงี้ยคือมันจะต้องมีการ educate คนให้มันมากขึ้นยกตัวอย่างผมฟังเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเกิดผมตกเป็นเขาผมก็คงจะทำคล้ายๆกับเขา
เออใช่เราไม่รู้ไงเพราะเราอยู่ในจุดนั้นนะ
เนอะ ถูกไหม ใช่ ใช่แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีการเตรียมกันก่อนตั้งแต่ต้นมีการ educate ว่าโอเคถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคุณต้องทำอย่างนี้ นะครับเช่น
อืม
ถ้าคุณบอกว่าโอ้แบตจะหมดแล้ว ทำไงดีแบตหมดปุ๊บผมเชื่อว่าโจร ถึงแม้จะมีลูกคนจริงๆนะก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้เพราะว่าถูกไหมคือมันเป็นอะไรที่ ช่วยไม่ได้ที่ถ้าเขาแบตหมดนะครับซึ่งเราก็เหมือนกับแซงว่าเป็นแบตหมดแต่เราก็ค่อยไปหาทางหาโทรศัพท์เพื่อจะไปโทรหา
อือฮึ
ลูกสาวอีกอย่าง คือพูดง่ายๆคือว่าโจรสแกมเมอร์พวกนี้เขาจะเล่นกับ emotion ของคน
อือฮึ
หรือว่าความรู้สึกของคนเพราะเรารู้ว่าเวลาเราใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเนี่ยเราจะตัดสินใจที่แบบว่า อาจจะไม่ได้ดีที่สุด
อืม
แต่เมื่อไรก็ตามที่เรามีก็เรียกว่า preemptive คือว่าเราเตรียมไว้ก่อนว่าถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้ เราจะใช้สมองด้านที่สองของเราระบบที่สองที่มันใช้เหตุผลมากกว่าในการคิด
อืม
ให้คิดก่อน ฮะให้เกิดบอกให้เตรียมไว้ก่อนเลยว่าเหตุการณ์พวกนี้ปุ๊บเงี้ยเราจะต้องทำอย่างนี้เจอการนี้ปุ๊บนะเราต้องทำอย่างนี้แล้วพอเราเตรียมก่อนสมมติว่าเผื่อว่ามันมีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นจริงๆเราจะรู้ว่าเราจะต้องปฏิบัติยังไง
อืม
เพราะเราเตรียม
อืม
ตัวไปก่อนแล้วผมจึงเชื่อว่าในวิธีการในการแบบแก้ปัญหาที่ดีที่สุด คือการทำแบบ preemptive strategy คือว่าทำกลยุทธ์เพื่อที่ว่าถ้าคุณรับจดหมายอย่างนี้อีเมลอย่างนี้ คุณต้องทำอะไรบ้าง ทันที
อือฮึ
ประมาณนั้น
ครับผมก็ในกรณีนี้ครับก็ในกรณีของเคสของผู้ชายคนนี้เนาะก็เป็นประเด็นที่ผมรู้สึกว่า
ครับผม
สามารถที่จะเชื่อมโยงด้วยได้เนาะเพราะตัวเองก็มีลูกสาวตัวเองก็มีภรรยาอะไรเงี้ยครับเหมือนที่คุณเบียร์บอก <laughs> คือถ้าสมมติว่าเราอยู่ในจุดนั้นเนี่ยบางทีเราก็อาจจะตัดสินใจได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่า ผมก็เอาเรื่องนี้ครับมาคุยกับครอบครัวเนาะว่าเอ้ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นแบบนี้ขึ้นนะสิ่งหนึ่งที่เราคุยกันก็อาจจะใช้เทคนิคอย่างเช่นแบบหา keyword อะไรสักอย่างหนึ่ง secret word อะไรเงี้ยครับว่าถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นจริงเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าลูกเป็นตัวจริงว่าคุณเป็นตัวจริงอะไรเงี้ยครับเราก็
อืม
จะ make up คำที่เรารู้กันอยู่แค่3คนอะไรเงี้ยขึ้นมาสักคำหนึ่งเพื่อที่ว่าถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นจริงอ่ะ
อืม
คุณจะพูดคำนี้แล้ว
หมูเด้ง
อะไรประมาณนี้ว่ากันไปคือ <laughs> อะไรกันเนี้ยแต่ว่าผมก็ว่ามันคืออย่างที่คุณเบียร์บอกครับคือมันเป็นการเตรียมตัวเนาะ
<laughs>
preempt ไว้ก่อนว่าถ้าสมมติมันเกิดเหตุการณ์สุดวิสัยแบบนี้ขึ้นจริงๆไม่ใช่ว่ามันเกิดไม่ได้แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยคุณจะรู้ได้ว่าอันเนี้ยคือของจริงและอันไหนคือของปลอมและคุณสามารถที่จะ ใช้เหตุผลได้มากกว่าที่ให้อารมณ์นะครับมาตัดสินทุกอย่างเนาะครับผม
ใช่ครับ
ก็ครับผมตอนนี้ก็ถือว่าเป็นตอนที่ยาวนิดนึงนะครับแต่ว่าก็หวังว่ามันจะช่วยให้หลายๆคนเนาะที่อาจจะอยากจะป้องกันตัวเองนะครับทั้ง ตัวเองด้วยนะครับคนรักหรือว่าคนที่แบบเรารู้จักอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะแชร์นะครับพอดแคสต์เนี่ยไปให้ทุกคนฟังได้เนาะแล้วก็จะเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองด้วยนะครับก็
ใช่ครับ ใช่แล้วมันจะมี motto อย่างหนึ่งครับคุณโสพลคือว่า if it's too good to be true it probably is อันนี้เป็น
ใช่ถูกต้อง
motto ที่ ถ้ามันรู้สึกว่ามันน่าจะดีเกินเหตุ
ดีเกินไป
โดยเกินไปมันก็คงจะดีเกินไปจริงๆหรือว่าถ้าเกิดมันรู้สึกมันดูเหมือนกับแย่มากจนแย่มากแบบเป็น
ใช่
extreme เราเพิ่งพูด extreme เมื่อ episode ที่แล้วนะถ้ามันรู้สึกมันเป็น extreme มากๆจริงๆแล้วมันแบบ มันก็อาจจะเป็นที่ <laughs> มันก็อาจจะเป็น extreme ที่มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆก็ได้นะครับ
ครับผมก็หวังว่านะครับใครก็ตามที่ตกเป็นเหยื่อนะก็ขอเสียใจกับความสูญเสียด้วยนะครับก็หวังว่าจะได้เงินคืนก็มีบางเคสที่ได้เงินคืนนะครับผมแล้วก็หลายๆเคสก็จะไม่ได้แต่ว่าก็ คนที่ไม่ได้เนาะก็ออกมาแชร์นะครับคือ มันจะมีความรู้สึกที่ตัวเองตกเป็น victim เนาะแล้วก็รู้สึก shame รู้สึกแบบเสียรู้คนอื่นอะไรเงี้ยครับซึ่งผมรู้สึกว่า มันก็มีคนเยอะที่ตกอยู่ในจุดนี้แต่ว่าคุณน่ะถ้าสมมติตกเป็นเหยื่อจริงๆอ่ะออกมา educate คนอื่นนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณคืออะไร แล้วก็
ครับ
ให้คนอื่นเนี่ยสามารถที่จะรับรู้นะเหตุการณ์แล้วก็ป้องกันตัวเองได้มากขึ้นนะครับก็พยายาม speak up เนาะกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองด้วยนะครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณมากครับสำหรับ episode นี้ครับคุณเบียร์ครับ
ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ